ฝากขอบบุญขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ผู้เพิ่นฝาก ใม้ก้านลานมาให้เฮ็ดว่าวโดย PK แนวคนอีสาน เพิ่นว่าฝากไว้ให้พ่อใหญ่สอแหน่ว่า ฝากมาให้เฮ็ดว่าว เพิ่น เขียนมาอย่างดีเด้ สองอันนี่เฮ็ดปีกซ้ายปีกขวาเพิ่นว่านี่ ความยาวอยู่โอ้ว่าวก็เป็นว่าวกับดวงใหญ่เติบเกือบสองเมตรห้าสิบ นี่ ตัวนี้เป็นใม้ก้านลานเพิ่นส่งมาให้ เพิ่นว่าเห็นมันบ่บ่ทนได้มันขึ้นมันหักมันหยังแหน่เพิ่นก็ส่งมาให้ ตัวนี้เป็นขา เป็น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 ขากบอืม ขาซ้าย นี่ขาจุฬา ขาซ้ายขาขวา ตัวนี้เป็นอกกลาง นี่เพิ่นเขียนมาให้อย่างดีเด้ อกกลางอืม ทั้งหมดมีห้าท่อน นี่ ก็ขอบบุญขอบคุณ PK แนวคนอีสาน อ่า เพิ่นอยู่แถวมีก้านลานบ่จักซึ่งเพิ่นปกติเพิ่นก็สิขายก้านลานบ่จักเพราะว่า อ่ามี สร้างบั้งไฟทั้งยโสธรหนุ่มบ้านนาเพิ่นไปซื้อก้านลานมาเฮ็ดใม้ล้างยอดเพิ่นเอามาถิ่มไว้นี่เราว่านี่ ว่าเหลาไม้ล้างยอดให้แน่ว่าซั่น เหลาแล้วเรียบร้อย เป็นไม้ล้างยอดสองอันเป็นก้านลาน มันก็เป็นสามเหลี่ยมมันก็สิเหลากลมคือไม้ไผ่มันก็สิเหลาบ่ได้ละด้ามมันแต่ว่าปลายเนี่ยมันกลมได้อยู่ เหลากลมเหลาหยังก็ได้ปลายมันนะ ก้านลานก้านลาน ไม้ล้างไฟก็ เหลาแล้วล่ะเอาไปขัดเอาเองเอาไปลงกระดาษทรายเอาเอง แต่นี่เป็นของ สมนาคุณเพิ่นฝากมาให้ด้วยความคิดฮอดคิดถึง PK แนวคนอีสาน กะเรื่องของการเฮ็ดว่าว นี่ เรื่องการเฮ็ดว่าวก็คงจะให้ผู้เพิ่นมีความประสบการณ์ในการเฮ็ดว่าวอีแกกเรื่องของการเหลานี่ก็คือสิเหลาได้อยู่ แต่ว่าผู้เฮ็ดว่าวอีแกกก็ต้อง มีสัดส่วนคือคือทั้งนี้การเฮ็ดว่าวอีแกกแล้วนี่มันสิเอาตามสูตรของเจ้าของจังซี่นะ ถ้าเฮ็ดแล้วโยนเทื่อหนึ่งสองเทื่อถ้ามันบ่ขึ้นหรือว่ามันมีปัญหาน่ะมันสิ มัก อยากเอาค้อนใส่เราได้อดเอาค้อนใส่บ่ได้คันมันบ่ขึ้นพอสองสามเทื่อในลงปีกหักมันก็ศูนย์แล้วก็ค้อนใส่เราเด้ ค้อนใหญ่ขาตุ้มๆเขาเราเด้ <laughs> โอ้แต่พอคันลงกอไผ่นี่ นี่ตะขาไว้คือหยังตะตัวนี้ก็สิค่อยๆเฮ็ดแต่ว่ามันก็ล่มก็สิเบิดแล้วล่ะ บ่แน่ก็อาจสิเฮ็ดเป็น อ่าพูดละฤดูกาลหน้าแต่ว่าก็สิเหลาเราไว้อยู่มันเหลาบ่ยากหรอกก้านลาน นะตัวนี้ก็เหลาข้าวเดียวเมื่อวานนี่ก็แล้วอยู่ ตัวนี้เป็นของ อ่า เลาะเล่นกินมาจากตะกัน ตัวนี้เพิ่นส่งมาให้เฮ็ด ใม้ล้างบั้งไฟของเพิ่นให้เฮ็ดอยู่ นี่ เป็นว่าส่งมาเฮ็ดใม้ล้างไฟเป็นไม้ยอดไม้สุดหนึ่ง ก็มีหลายอยู่บ่ทันได้ไขเบิ่งอยู่ในนี่ วางไปเพิ่น ไปแข่งเบาอยู่บ้านนาจารย์ก็เห็นเพิ่นอยู่ คุยกับเพิ่นข้าวหนึ่ง เพิ่นได้ที่ได้ผู้เบาเพิ่นก็ได้เพิ่นมากับอาจารย์วัดป่าใหญ่ ขอขอบคุญขอบคุณทุกท่านทุกคนบ่ว่าสิเป็น PK แนวคนอีสาน ที่ส่งมาให้ ลองก้านลานเบาก้านลานเป็นสูตรจุฬา แล้วก็เลาะเล่นกินใม้ล้างยอดบั้งไฟ อ่าเฮ็ดอันใดก็ขอให้ที่อย่างเดียวเฮ็ดเบาก็ได้ที่หนึ่งเป็นบั้งไฟก็ได้ที่หนึ่ง อ่า ผู้ PK แนวคนอีสานนี่ก็ เฮ็ดอันใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนา <laughs> บ่ลืมกัน ขอบคุณขอบคุณหลายๆทุกท่านทุกคน นี่สำหรับใม้ก้านลานเพิ่นว่ารีวิวให้เพิ่นแนวว่าซั่น นี่ก็ขอบคุณขอบคุณเพิ่นที่ส่งมาให้เด้อทางนี้บ่มีได้มีแต่ไม้ไผ่พุ่นน่ะกองกันเอเล่อยู่พุ่นปวกกินแหน่บ่ปวกกินแหน่ถ้าปีกหักแล้วก็ ซับเอาน้ำมูนี่ล่ะดำกันสนั่นหวั่นไหว <laughs> รอวันที่แปดทำการแสดงวันที่เจ็ดเนี่ยมาแรง วันที่แปดล่มนรกเมื่อเรียกตั้ง <laughs>